นอนสักตื่นแล้วไปบ้าน หรือนอนสักตื่นมีแรงก็ไปเอาอีก
เอา
ไปเอางานนะติ
ได้
ของอ้อยเหลืออีกสองกอ
อะไรทำก็
สองกอตลอดแถวกะว่าจะเอาตลอดแถวค่อยมาพัก โอ้ไม่ไหว แบตหมด แดดร้อน
เออ ตอนแรกก็กะไงกะกะจะไปให้สุดนะ
อืม
เลี้ยวไปตรงต้นว่าไปตรงต้น ต้นกระทุ่ม ได้แค่ต้นว่าต้นที่สองตรงนี้หนา
ใช่
ข้าง ข้างบิ้งเนี่ย หนามาก เมื่อกี้บุญนะเนี่ยเพิ่งทำบุญมา
ทำไม
ใบอะมันเริ่มหลุดละมันคลอนคลอนคลอนก็ก็แก๊ก
เอา
เอ๊ะลูกปืนแตกปะวะ เอ๊ะใจนี่เลยสะกิดใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์สะกิดใจ เอามาดูจะหยอดน้ำมัน เอามาดูโยกไปพัด แต่ยังไม่หลุดน็อตคลาย
อ่า ถ้าหลุดนะขาขาด
ก็ถ้ามันตรงก็โดนนะ <laughs> ถ้าดวงดีมันก็ไปทางอื่นนะ
ก็เคยเห็นไง คือตัดตรงส้นอ่ะออก ตรงตัดตรงเอ็นตรงนี้เลยนะ นอนอยู่ที่โรงพยาบาลชัยบาดาลอ่ะ ขาขยับไม่ได้เพราะเอ็นขาดแบบ
อยู่อยู่ที่อยู่ที่ดวงอ่ะ
เข้าอย่างลึก ทะลุบูทด้วยนะ
โอ้ยบูทไม่มีความหมายต่อให้คอมแบทอีก
อืม
อยู่ที่ดวงอ่ะ
แรงเหวี่ยงอ่ะ เออ
ถ้าไปทางอื่นก็พ้นไปถ้ามันเลี้ยวมาทางเราก็เรียบร้อยแต่นี่บุญยังดีเนี่ยเออ
ใช่ เรียบร้อย อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย ไอ้ใจ เลยเอาเข้ามาหยอดน้ำมันเอาไม่ใช่หยอดน้ำมันแล้วไปพัดคลอน
อืม
ก็เลยถอดไหนๆเข้ามาแล้วก็หยอดน้ำมันได้เลย พอที่ทำงานเนี่ยตัด
ต้อง ต้องระวัง
ตัดกันจนพังเสียงดังแก๊กแก๊กไอ้ลูกปืนหัวเนี่ย
ต้องเปิดดูเดี๋ยวอันตราย
แต่ทีมงานมันใช้เอ็นไง
อืม ใช้เอ็นก็ยังปลอดภัย
โอ้ย ขอพักสักเดี๋ยวนะ เพิ่งเล่นกลับบ้านนะ
ได้ถ่ายคลิปเอาไว้
หุ่นล้อเยาะ ดีนะลงไม่จัง
ดีไม่กินหมดตัวแล้วค่อยลง อันนี้จะโทษใครอ่ะ โทษตัวเองเอามาผูกเองถ้าเกิดว่าอ้อยผูกให้ละ ต้องเป็นจำเลยอีกอะ
เงียบ เงียบ
อย่ามาอ่ะ
กินใหญ่
ไม่มีอะไรจะพูดเนี่ย
ให้นำไก่มาพ่นอ่ะ
ไอ้จริง
เอาปะลองทีปะสดชื่นนะ ดีจังเลย เนี่ยถ้ามีแค่นะ ขาแค่ เจาะผ้าพันล้อมแล้วก็ชโลมด้วยน้ำมัน น้ำมันกิโลที่นโนให้มานะ
หมดแล้ว
อืมนั่นแหละชโลมชโลม
แล้วไง
กันมดกันอะไรคือขึ้นขากันปวกนะ ตั้งไว้นะเรียบร้อยไม่ไผ่เนี่ยปวกชอบ เนี่ยรอครัวเสร็จเอาไว้ในครัวนะ นอนได้ในครัว โอ้ ดีจังเลยอะเนี่ย ทำงานอีกสามวัน พุธพฤหัส ศุกร์ก็มา
เหนื่อยกะว่าเดินมาจะถือกล้วย มาเครือน้อยๆอ่ะมันแก่แล้วไง หากล้วยไม่เจอตาลายมันเขียวไปหมดเดินมา หากล้วยไม่เจอก็มาเลย ตัดแล้วนะ ตัดแต่งกิ่งฝรั่งไปเรื่อย กะว่าเออทำไปเรื่อยไม่รีบอ่ะโอ้โหแบตหมด เหงื่อเต็ม